สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือ 2 JK นะคะ แอดมินมานำเสนอให้ชมกับ Eco Car ประหยัดประหยัดคันเล็ก หาที่จอดง่าย ขับขี่สะดวกคล่องตัวด้วยนะคะ และอีกเงื่อนไขดีๆ ค่ะ คือคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาท 4 ปีด้วยกันนะคะ วางเงินดาว 30,000 ค่ะ Nissan March 1.2 นะคะ เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี 2010 ABS Airbag มีครบค่ะ ราคา 119,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ประหยัดมากๆ 1.2 อัตราการเร่งดีเยี่ยม เจ้าของ 2 คนค่ะ ภาษีพรบปี 67 รถมีดิฟฟี่กลางรถ 3 ตัวค่ะ ลักษณะตามรูปนี้เลยนะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ กระจกเป็นไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ปรับข้างไฟฟ้านะคะล้อแม็ก TE37 ขอบ สวยๆ ค่ะทุกท่าน ราคา 119,000 บาท สดได้ผ่อนได้ประหยัดมากๆด้วยนะคะ เบาะปรับหลังพับได้ค่ะทุกท่านสำหรับเบาะหลังนะคะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยวางของได้อีกเพียบ สนใจรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนท่านสามารถคุยเจรจา ขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการทราบเงื่อนไขเกี่ยวกับการผ่อนการจัดไฟแนนซ์นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ โทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ